คุณไอซ์นะครับก็โดนแม่ทัพกุ้งสวนเข้าไปนะฮะก็ค่อนข้างจะจุกพอสมควร แม่ทัพกุ้งเป็นนายทหารและทราบมาภายหลังว่าท่านพูนศิลป์เนี่ยท่านเปลี่ยนจากคมทพ2เนี่ยนะครับทพ2อ่ะ นะเปลี่ยนเป็นคอครุฑก็คือน่าจะ ได้รับการโปรดเกล้านะครับแต่งตั้งให้เป็นราชองครักษ์พิเศษหรืออะไรประมาณนี้คือผมไม่ทราบผมไม่ยืนยันนะแต่ว่ามันมีเครื่องหมายอยู่ตรงคอนี่ก็น่าจะเป็นไปได้นะครับด้วยการที่ท่านแม่ทัพภูนศิลป์นั้นได้รับนะครับพระมหากรุณาธิคุณโอ้เป็นยากมากนะคุณผมจะบอกให้ ถามพี่หลวงได้แต่ก่อนพี่หลวงอ่ะนะครับพี่ชาติไทยขอบคุณนะครับสำหรับสติ๊กเกอร์แต่ก่อนที่ใครจะไป ใช่ไหมพี่หลวงเข้า มันสมัยก่อนมันจะมีก46มีนู่นมีนี่แต่มันมีอยู่ที่นึงเนี่ยเข้ายากมาก เขาตรวจประวัติกันเลยนะครับไอ้เหี้ยมีคดีมานี่มึงห้ามเข้าเลยนะเขาห้ามเด็ดขาดเลยดังนั้นต้องสะอาดบริสุทธิ์จริงๆนะถึงจะเข้ากันได้ กูว่าพี่หลวงรู้แหละว่าที่ไหนอ่ะ นะ <laughs> พี่หลวงบอกไอ้เหี้ยกูอยู่ดีๆของกูอยู่ไล่สัตว์อย่าลากกูไปเกี่ยวข้อง ก็ประมาณนั้นแม่ทัพกุ้งแกก็ยืนยันนะน้องมุกสวัสดีนะจ๊ะ แม่ทัพกุ้งเขาก็ยืนยันนะพี่ไรเนอร์สวัสดีครับเขาบอกว่าที่ผ่านมากันจอมพลังไม่เคย ทำอะไรเนี่ยนะครับข้ามหัว ทุกอย่างมีการเข้ามาหารือทุกอย่างทำเป็นหนังสือ แล้วเข้ามาปรึกษาพูดคุยกันท่านแม่ทัพสลามครับพี่สยาม นะครับ ก็ทำมาเป็นหนังสืออะไรประมาณนี้คือท่านก็ยืนยันว่ากันจอมพลังเขาทำเพื่อแผ่นดินจริงๆนะพี่อังคณาสวัสดีนะครับ เขาทำเพื่อแผ่นดินจริงๆคือพูดง่ายๆอ่ะคุณกันจอมพลังเนี่ยแกสร้างบังเกอร์เพื่อปกป้องอธิปไตย แกไม่เหมือนใครบางคนนะไม่เหมือนใครไอ้ที่กูก็ลืมมากู TikTok กูก็แหมไม่บอกกันเลยนะ กูก็ลืมไปนะครับหลวงนะฮะน้องเบสขอบคุณมากน้องเบสนะครับแกสึกแล้วไอ้เหี้ยกูไม่ต้องเรียกหลวงพี่แล้ว นะพี่ทีสวัสดีนะครับนะ คือพูดง่ายๆว่ากันจอมพลังจะดีจะชั่วผมไม่รู้หรอกเพราะผมไม่ได้รู้จักเขาเป็นการส่วนตัวและอย่างหนึ่งผมก็ไม่ได้กดติดตามช่องคุณกันจอมพลังในทุกๆแพลตฟอร์มผมไม่ได้กดติดตาม แต่ผมเห็นเกือบทุกแพลตฟอร์มที่มีกันจอมพลัง นะฮะเราเห็นตรงนั้น ผลสุดท้ายที่ออกมาประชาชนได้รับความช่วยเหลือคือคุณกันแกจะไปเอาเงินมาจากไหนกูไม่รู้หรอกนะครับนะตอนนั้นนะกูไม่รู้หรอกว่าแกจะมีมูลนิธิหรือไม่มีมูลนิธิแต่กูบอกให้ว่าคนไทยส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนมีน้ำใจ เห็นคุณกันไปทำอะไรไม่ต้องคุณกันใครก็ได้ที่ไปทำเหมือนกับคุณกันจอมพลังเดี๋ยวเขาก็ถามเลขบัญชีอะไรเลขบัญชีอะไรเดี๋ยวช่วยค่าน้ำมัน เดี๋ยวช่วยค่าทีมงานคนไทยเป็นอย่างนี้ เราใจดีไง ใช่ไหมไปไปมามาคุณกันจอมพลังอาจจะเห็นว่าไอ้ชิบหายเงินแม่งเยอะเยอะเยอะชักจะเยอะไปใหญ่แล้ว ก็ตั้งเป็นมูลนิธิแม่งเลยทีนี้โอนผักก็โอนนะฮะโอนบัญชีมูลนิธิเข้าไปอะไรเข้าไปก็ว่ากันไป นะครับส่วนคุณไอซ์จะไปตรวจสอบจะไปแล้วก็เชิญเต็มที่นะครับในฐานะ คุณสวมหมวกสองใบใบหนึ่งคุณจะอาจจะเป็นพลเรือน ที่อะไรอยากจะตรวจสอบอีกหมวกอีกใบก็เป็นนักการเมือง อยากจะทำอะไรก็ทำไปแต่ที่แน่ๆคุณกันจอมพลังเขาเอา ตู้คอนเทนเนอร์ นับร้อยร้อยตู้ไปวางตามแนวชายตามแนวขอบต่างๆที่เขาบอกว่าเป็นของเรา มูลค่าหลายล้านบาท นี่คือผลงานของคุณกันจอมพลังนี่เราว่ากันตามผลงานเลยนะ ถามว่าคุณไอซ์มีผลงานไหม มี แล้วเดี๋ยวจะบอกว่าเอ๊ะคุณไอซ์ก็จะเดี๋ยวป๋าก็จะไปบอกอีกว่าไอซ์เขามีผลงานเรื่องสปสเรื่องของตึกสกายวอล์กไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่พูดแล้วอันนั้นประชาชนเขารู้กันหมดแล้ว แต่สิ่งที่กำลังจะบอกว่าสิ่งที่คุณกันทำคุณกันจอมพลังไปทำตรงนั้นเนี่ย ตู้คอนเทนเนอร์เป็นร้อยตู้เลยวางเรียงกันสองชั้นซ้อนสองนะครับนั่นคือตู้คอนเทนเนอร์เป็นร้อยตู้เลยนะแต่คุณไอ้ไม้กระดานแผ่นเดียว ไปซ่อมสะพานแผ่นเดียว <laughs> ไอ้นั่นตู้คอนเทนเนอร์เป็นร้อย แต่คุณไอ้ไม้กระดกแผ่นเดียว โอ้โหดังสนั่นผมไม่ได้ว่าผมไม่ได้อิจฉาอะไรนะ ดีทำอย่างเงี้ยดีเพราะประชาชนแถวบางบอนเป็นไงไม่มีสะพานเดินก็เดินสะพานก็อันตรายกลางค่ำกลางคืนเดินเดินตกสะพานจมน้ำตาย คนบางบอนรอดตายจากการตกสะพานจมน้ำได้เพราะคุณไอ ไม้กระดานแผ่นเดียวแกดังทั้งโซเชียลเลยที่แกดังก็เพราะแกสวยด้วยคุณไอซ์สวยนะครับกูยังชอบเลย กูชอบมองนะกูชอบดูเวลาแกยิ้มนะแล้วยิ่งเวลาแกแต่งตัวแบบชุดไพรเวทชุด รีแลกอะไรของแกนะกูก็จะมองอุ้ยน่าปลื้ม <laughs> ที่พูดอย่างนี้กูไม่ได้รังเกียจหรือกูไม่ได้ไปคุกคาม เดี๋ยวไอ้เหี้ยเดี๋ยวคุณไอซ์เขาจะบอกไอ้ป๋าหนุ่ยมึงกำลังล่วงละเมิดคุกคามกูทางเพศโดยการใช้คำพูดบอกเอาก็ชมว่าสวย ก็ชมว่าขาวว่าทำไมอ่ะ มันผิดตรงไหนวะไอ้เหี้ยไม่ต้องมาฟ้องกูนะคุณไอซ์นะครับ กูไม่มีตังค์ให้หรอกกูจะบอกให้ สุดท้ายแม่ทัพกุ้งเขาก็ออกมาการันตีแล้วคนระดับแม่ทัพเนี่ยแม่งพูดมาอย่างนี้เนี่ยและแกไม่ใช่เป็นแม่ทัพธรรมดา วันนี้แกเป็นที่ปรึกษาผู้บัญชาการทหารบกไอ้นั่นก็ยังไม่เท่าไหร่ แต่แกมีเครื่องหมายที่คอแก โอ้โหไอ้คอด้านซ้ายอ่ะ นั่นนะเด็กใครๆก็รู้ใครๆเจอเครื่องหมายแบบนี้เป็นไงไอสัตว์ขาอ่อนหมดไม่มีใครกล้าเถียงเลย <laughs> หรือคุณไอซ์จะกล้าเถียงก็เรื่องของคุณไอซ์นะแต่คนระดับแม่ทัพบารมีเขาเหนือคุณเยอะ บารมีเขาเหนือกับคุณไอซ์เยอะ หนึ่งเขาเป็นผู้ใหญ่สองเขารักษาชายแดนสามเขาทวงแผ่นดินมาคืนเรา ฉะนั้นคุณไอซ์จะพูดจะจาอะไรผมจะบอกให้ระวังกันนิดนึงนะอย่าไปว่าท่านนะถ้าว่าผมยุให้เลยไปว่าคุณกันจอมพลังคนเดียวก็พอ นะครับไปด่าไปว่าคุณกันจอมพลังคนเดียวก็พอแต่ผมเชื่อว่าคนไทยทั้งประเทศเขารู้ว่าสิ่งที่คุณไอซ์ทำเนี่ย ต้องการอะไรเท่านั้นเอง แต่ผมจะไม่พูดณที่นี้นะครับแต่ผมเชื่อว่าคนไทยทุกคนเขารู้เจตนานะครับกรรมคือเครื่องชี้เจตนาเจตนาก็คือตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา59ผู้ใดนะครับ นะกระทำความผิด นะจักต้องรับโทษนะอะไรประมาณนี้แต่ว่าคุณไอซ์ทำถูกแล้ว ทำดีด้วย ทำเก่งสวยขาวโอ้ย พูดแล้วเปรี้ยวปากเลยอะอยากกินมะม่วงไปไลฟ์สดไปจังเลยสวาย นะครับ ก็โดนไปโดนแบบเหนื่อยๆอะ พูดง่ายๆว่าคุณไอซ์ตอนนี้เหนื่อยนะ นะว่ามันไม่มีประโยชน์กับประเทศไทยอ่ะ จะมีสสหรือไม่มีสส ก็มีค่าเท่ากัน ประเทศไทยมีแต่เสียประโยชน์ไม่ได้มีได้ประโยชน์ตรงไหนเลยก็นั่งโกหกตอแหลกันไปวันๆผมถึงบอกไงครับว่าประเทศเรามันมีปัญหาเพราะไอ้นักการเมืองเลวๆชั่วๆเนี่ยมันไม่พูดความจริง แต่ไม่รู้ใครไม่รู้นะ แต่กูเชื่อว่าคุณอนุทินแกหน้าตาแกซื่อๆอย่างนี้เฮียกูต้องเชื่อแกใครพูดอะไรกูไม่ค่อยเชื่อศรีหศักดิ์พูดมากูยังไม่เชื่อเลย ไอสัตว์ยัดมาวันนั้นไปยืนด่าเขมรอยู่บนเวที UN ลงมาเท่านั้นเองไงบอกฮัลโหลหวัดดีเหม็นเราเพื่อนกันนะ ใจเย็นๆนิดนึงเดี๋ยวถึงเวทีอาเซียนเราก็จะเป็นเพื่อนกันแล้วทนอีกนิดนึง เห็นไหม จริงๆคุณอนุทินไม่ได้รู้เรื่องนี้หรอก แกเป็นนายกรัฐมนตรีวันๆแกต้องไปคิดหลายอย่างหน่อยจะคิดขายแร่ขายอ๋อไม่ใช่ แกก็ไม่รู้เรื่องแร่ถามว่าแร่เอิร์ธคืออะไรวะกูไม่รู้เลยกูรู้อย่างเดียวว่าไอ้ระดับกว้างคูณยาวต้องสูงกี่เมตรใช้ปูนกี่ตันลงหินเท่าไหร่ แกเป็นวิศวะ นะแกเป็นวิศวะคุณอนุทินนะแกเก่งเรื่องคำนวณตัวเลขแกจบวิศวะมา ฉะนั้นคุณอนุทินจะไปรู้ทุกเรื่องก็เป็นไปไม่ได้แกอาจจะโดนลูกน้องแกหลอก ผมรักคุณอนุทินนะครับผมเชื่อแกพูดอะไรมาผมเชื่อหมดแต่คนไทยทั้งประเทศอาจจะไม่เชื่อแกเรื่องนี้กูก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่โดยลำพังกูเชื่อแกนะครับแกบอกโอ้ประเทศคิดดูเด็กแกตื่นเต้นถึงขนาดแกต้องไลฟ์สดเลยบอกพี่น้องครับเชื่อผมนะครับ ผมบอกก่อนนะครับว่าเราไปครั้งนี้เนี่ยเราไม่เสียเปรียบครับเราได้เปรียบอย่างเดียวเลยครับ เห็นป่ะแกยังตื่นเต้นเลยขนาดก็แกกลัวคนด่าไง แกบอกไอ้เหี้ยประเทศไทยนี่แม่งทำงานช้าขี้เกียจสันหลังยาวตัวเป็นขน สุดท้ายพอแกจะบินไปอะไรครับที่มาเลเซียแกบอกกับพี่น้องครับ นี่คือการไลฟ์สดของวันที่26ตุลาคมนะครับ วันนี้ผมจะเดินทางไปประเทศมาเลเซียก็ ผมขอยืนยันกับพี่น้องนะครับว่า เราไม่เสียเปรียบครับ เราไม่มีทางเสียเปรียบครับถ้าเกิดเขมรยังไม่จะไม่ทำตามผมก็จะไม่เปิดด่านครับ ตอนนี้มันทำครบหมดเลย4ข้อเป็นไงฮะเปิดยังไง <laughs> จริงไหมพี่ภาษาจีน นะ นะครับพี่ตังน้องทั้งสองนะครับนะครับ จริงไหมพวกเรา พอเสร็จปุ๊บปั๊บ ผมบอกว่าไอ้4ข้อเนี้ยมันจะทำให้เราเสียประโยชน์ เพราะไอ้4ข้อนี้มันจะถูกอ้างไปถึงอะไรครับไปถึง MOU และคอยดูเขมรจะอ้าง MOU หรือเปล่า ผมกล้าพูดในไลฟ์สดเลยว่าการที่เขมรถอนกำลังออกไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวมันก็จี้เราว่าเอาคุณถอนด้วย ทีนี้รัฐบาลงงเลยเอาถอนยังไงครับพี่มาเน็ตพี่ลองตอบผมหน่อยผมจะถอนยังไงก็ที่ผมไม่ใช่ ภูมะเขือไม่ใช่ของคุณ ตาเมือนทมก็ไม่ใช่ของคุณ นะครับสันติภาพนี้มันจะต้องมาเอาแผนที่1:200,000มาเกี่ยวข้องและสันดานเขมรมันก็ต้องเอา MOU 43 มาเล่นกับเราและมันก็จะบีบให้เราเนี่ยเหมือนกับคนทำผิดสัญญา ไม่ปฏิบัติตามสัญญาที่ได้ลงไว้ต่อหน้าโดนัลด์ทรัมป์ ไอ้ทรัมป์เป็นไงครับไอ้ทรัมป์บอกไม่รู้คุยกันเองนะไอ้เหี้ยขี้เกียจคุยกับพวกมึงกูได้แร่หายากแล้วเรียบร้อยแล้วกูไม่คุยกับมึงแล้ว เดี๋ยวเหลืออย่างเดียวไปตกลงราคากันเดี๋ยวสักพักโดนัลด์ทรัมป์ก็จะบินมาไทยมาตกลงราคากันว่าจะยังไงใครจะขุดแล้วก็ยังไง เก็บค่าภาคหลวงกันยังไงนะครับอะไรแบบเนี้ย นะเดี๋ยวมันก็มีคุณเชื่อผมเถอะ วันที่ทรัมป์จะมาเมืองไทยผมบอกแล้วไอ้เหี้ยทรัมป์เนี่ย มันอะไรฮะมันมาเนี่ยมันมาเพื่อผลประโยชน์ทั้งนั้นนะครับขอบคุณพี่น้องที่โดเนทเข้ามาลงท้ายด้วย.09นะครับ ขอบคุณนะฮะ จริงป่ะ เดี๋ยวดูก่อนใช่บอกว่าใช่ด้วยนะฮะใช่ใช่ใช่นะครับ ขอบคุณมากนะครับนั่นแหละ จบเลย